สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่ง เหวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอข้อกฎหมายเกี่ยวกับความผิดฐานลักทรัพย์ครับ แนวคิดครับ 1. ลักษณะสำคัญของความผิดฐานลักทรัพย์ คือ การเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของ รวมอยู่ด้วย ไปเสียจากความครอบครองของเขาโดยทุจริตครับ 2. ความผิดฐานลักทรัพย์มีลักษณะใกล้เคียงกับความผิดยักยอก ฐานฉ้อโกง ฐานทำให้เสียทรัพย์ และฐานรับของโจรครับ 3. การลักทรัพย์ของผู้อื่นไปในพฤติการหรือด้วยลักษณะบางประการถือเป็นเหตุฉกรรจ์ ผู้นั้นต้องรับโทษหนักขึ้นครับ การกระทำความผิด การกระทำที่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ ตามมาตรา 334 ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของ รวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ครับ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทครับ ความผิดฐานลักทรัพย์ มีองค์ประกอบของความผิดดังต่อไปนี้ครับ องค์ประกอบภายนอก 1. เอาไป 3. ทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย องค์ประกอบภายในครับ 1. เจตนา 2. โดยทุจริตครับคำอธิบายมีดังนี้ครับ เอาไป ความหมายของคำว่าเอาไป นี้นักกฎหมายไทยส่วนใหญ่ได้ยอมรับว่าหมายถึงเอาไปจากความครอบครองของผู้อื่น โดยที่ในขณะนั้นผู้อื่นเป็นผู้ครอบครองทรัพย์นั้นอยู่ จะครอบครองโดยผู้นั้นเป็นผู้ยึดถือทรัพย์นั้นไว้ เองหรือครอบครองโดยมีผู้อื่นยึดถือทรัพย์นั้นไว้ แทนก็ได้ เช่น นายจ้างครอบครองทรัพย์โดยลูกจ้างยึดถือทรัพย์ไว้แทนเป็นต้น ข้อสำคัญ ผู้ เอาไปจะต้องไม่เป็นผู้ครอบครองทรัพย์นั้นอยู่เองในขณะนั้น เพราะมิฉะนั้น ก็อาจจะเป็นความผิดฐานยักยอก ตามมาตรา 352 ไม่มีความผิดฐานนี้แต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม ถ้าผู้เอาไปเป็นเพียงผู้ยึดถือทรัพย์นั้น ไว้แทนผู้อื่นโดยมิได้มีความครอบครองในทรัพย์นั้น เช่น กรณีลูกจ้าง ยึดถือทรัพย์ไว้แทนนายจ้าง ดังกล่าวแล้วข้างต้นเช่นนี้ ถ้าลูกจ้างเอาทรัพย์นั้นไปโดยทุจริต ลูกจ้าง ก็มีความผิดฐานลักทรัพย์ครับ นายจ้าง ได้เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าสองกรณีนี้พฤติการ ภายนอกอาจเหมือน กันทุกประการแต่ การกระทำ มีความผิด คนละฐานครับ โดยคนหนึ่งผิดฐานลักทรัพย์และ อีกคนหนึ่งผิดฐานยักยอกทรัพย์ครับ ข้อเท็จจริง ทำให้การวินิจฉัยความผิดของบุคคลทั้งสองแตกต่างกัน ไปก็คือความครอบครอง ฉะนั้น ต้องเข้าใจ ต้องทำความเข้าใจหลักกฎหมาย ว่าด้วย ความครอบครอง ให้ แตกฉานก่อนครับ ความครอบครอง คำนี้มีความหมายตรงกับ คำว่า สิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1367 ครับ ซึ่งบัญญัติว่าบุคคลใดยึดถือทรัพย์สินโดยเจตนาจะยึดถือเพื่อตน ท่านว่าบุคคลนั้น ได้ซึ่งสิทธิครอบครอง จะเห็นได้ว่าการที่บุคคลใดจะได้มาซึ่งสิทธิครอบครองในทรัพย์ใดนั้น จะต้องประกอบด้วยการกระทำและเจตนา รวมสองส่วนด้วยกันกล่าวคือ มีการกระทำ โดยการยึดถือครับ ทรัพย์นั้นไว้และมีเจตนายึดถือทรัพย์ นั้นไว้เพื่อตน ถ้ามีเพียงแต่ประการใดประการหนึ่งเป็นต้นว่า มีแต่ ยึดถือ ทรัพย์นั้นไว้แต่มิได้มีเจตนายึดถือเพื่อตน เช่น จับสินค้าขึ้นมาพินิจพิจารณาดูแล้ววางกลับลงไปยังที่เดิม เช่นนี้บุคคลนั้น ไม่ได้สิทธิครอบครอง ในทรัพย์นั้นหรือ ตรงกันข้าม หากมีเพียงแต่เจตนายึดถือไว้เพื่อตน เพียงประการเดียว โดย ไม่มีการกระทำยึดถือ แต่อย่างใด ทั้งยึดถือโดยเจตนาหรือยึดถือ ไว้ ให้เช่นนี้ เช่นนายดำ อยากได้ผลมะม่วงซึ่งอยู่บนต้นมะม่วง ของนายแดงแต่ เพราะผลมะม่วงอยู่สูงเกินไปจึงได้แต่ยืนมองเช่นนี้ นายดำไม่ได้สิทธิครอบครองในผลมะม่วงนั้นแต่อย่างใดครับ คำว่า ยึดถือนั้น โดยปกติแล้ว ก็ย่อม ได้แก่การแสดงกิริยา หยิบฉวยจับ ต้องทรัพย์สินใด ทรัพย์หนึ่งไว้ ซึ่งเป็น กิริยายึดถือที่แสดงออกโดยแจ้งชัดแต่การยึดถือทรัพย์ ใดไว้โดยปริยายก็ย่อมกระทำได้ เช่นเจ้าของบ้านยึดถือ จดหมาย ที่บุรุษไปรษณีย์ นำมาใส่ไว้ในตู้รับจดหมาย เจ้าของที่ดิน ถือเอาภาชนะ โบราณที่ฝังอยู่ใต้ดิน ของตน เป็นต้น ซึ่งตรงกันข้าม ความเห็นของ ศาสตราจารย์ดร.หยุดแสงอุทัย ที่กล่าวว่า เจตจำนงที่จะปกครองทรัพย์นั้น ไม่ จำเป็น จะต้องเป็น เจตจำนงที่จะปกครองทรัพย์เป็นรายทรัพย์ อาจเป็นเจตนา จำนงทั่วๆไปที่จะปกครองทรัพย์ทุกสิ่งในบ้านก็ได้ เช่น เจ้าของบ้านมีเจตจำนงทั่วไปที่จะปกครองทรัพย์ ทุกสิ่งในบ้านของเขา รวมถึงทรัพย์ที่มีอยู่ ผู้นำมาให้ในเวลาที่เขาไม่อยู่ และเขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นทรัพย์อะไรด้วย แต่การยึดถือทรัพย์ใดไว้นั้น บุคคลนั้นไม่จำต้องยึดถือด้วยตนเอง อาจมีบุคคลอื่นยึดถือไว้แทนก็ได้ครับ ดังที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1368 บัญญัติว่า บุคคลอาจได้มา ซึ่งสิทธิครอบครองโดยผู้อื่นยึดถือไว้ ได้ไว้ให้ เช่น นายจ้างมีสิทธิครอบครองในรถยนต์ซึ่งตน มอบให้ลูกจ้างขับไปรับจ้างบรรทุกสินค้าในต่างจังหวัด กรณีเช่นนี้ลูกจ้าง นั้นคงมีแต่การยึดถือไม่มีสิทธิครอบครองในรถยนต์นั้น แต่อย่างใด เพราะลูกจ้างมีเจตนา ยึดถือทรัพย์นั้นไว้เพื่อนายจ้าง หาได้มีเจตนายึดถือเพื่อตนแต่อย่างใดไม่ การมีสิทธิครอบครองในทรัพย์สินใดนั้น ไม่จำต้องมี กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน นั้นด้วยแต่อย่างใด เพราะบุคคลอาจยึดถือทรัพย์ใดไว้โดยเจตนา ที่จะยึดถือไว้เพื่อตน โดยมีวัตถุประสงค์ เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง อันไม่เกี่ยวกับ กรรมสิทธิ์ ของทรัพย์นั้นก็ได้ เช่น ผู้เช่ารถแท็กซี่ยึดถือ รถยนต์ที่ใช้ไว้เพื่อ ตนจะได้ประโยชน์และ จากรถยนต์ที่เขาเช่า นั้นในการรับส่ง คนโดยสาร เป็นต้น ผู้เช่าจึงมีแต่สิทธิครอบครอง หามีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์นั้น ต่อแต่อย่างใดไม่ การวินิจฉัยว่าบุคคลใด มีเพียงการยึดถือ มีสิทธิครอบครองหรือ มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินใด หรือไม่นั้น มีความสำคัญต่อการวินิจฉัย ในความผิดฐานลักทรัพย์และ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นั้น ทรัพย์อื่นๆ อย่างยิ่ง จึง มีหลักกฎหมาย เรื่องนี้ไว้ให้เพียงพอ ก็จะสามารถวินิจฉัยปัญหาได้ถูกต้อง ไม่ผิดพลาดครับ ต่อไปผมก็จะยก อุทาหรณ์นะครับนะ ของฎีกา 301/2503 ครับ เจ้าทรัพย์ ให้จำเลยเอาเงินไปเก็บไว้ในตู้ของผู้เสียหาย ในห้องนอนของผู้เสียหายมอบกุญแจตู้ให้จำเลยไปด้วยก็ยังถือว่า เงินนั้นยังอยู่ในความครอบครองของเจ้าทรัพย์ครับ จำเลยเอาไป ย่อมผิด ฐานลักทรัพย์ไม่ใช่ฐานยักยอกครับ ต่อมานะครับนะ ผมก็จะยกฎีกา เป็นอุทาหรณ์ อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะนั่นก็คือ ฎีกาที่ 179 2507 จำเลย ลอบเปิดกระเป๋า ถือซึ่งผู้เสียหาย ฝากจำเลยไว้ดูแลแทนชั่วคราว แล้วเอาสร้อยกับ ธนบัตร ไป เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ ไม่ใช่ฐานยักยอกครับ ต่อมาอีกนะครับนะอีกฎีกาหนึ่งที่ผมจะยกมาเป็นอุทาหรณ์ ฎีกาที่ 321 2510 นะครับนะจำเลยได้ เรียกเอาเงินและทองมาใส่ถุงย่าม เพื่อเป็น สิริมงคลในการที่ จำเลยจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ของโจทก์ร่วม โจทก์ร่วมจึงได้ ห่อธนบัตรและจำนวนเงิน 2,006 บาท กับเอาสร้อยคอทองคำหนัก1 บาท 1 เส้นบรรจุใส่กล่อง พลาสติกลงให้จำเลย จำเลย เอาทองเงิน และ กล่องบรรจุ สร้อยคอดังกล่าวใส่ลงในถุงย่าม แล้วลงเรือนไป มี นายประสิทธิ์ และโจทก์ ร่วมตามหลัง ร่วมเดินตามหลังระหว่าง เดินกันไปทาง บ้านใหม่ ของโจทก์ร่วมเพื่อจะทำพิธี จำเลยล้วงเอาธนบัตร นั้นไปเสียจึงเห็นได้ว่า เป็นการลักทรัพย์เพราะโจทก์ร่วม เจ้าของทรัพย์ ยังมิได้ สละการครอบครอง ให้จำเลย เพียงแต่ให้จำเลยยึดถือไว้ เป็นการชั่วคราว การที่จำเลย เอาห่อธนบัตรนั้น ไปย่อมมีความผิดฐานลักทรัพย์ครับ นี่คืออุทาหรณ์ที่ผมยกมานะครับนะ ก็เป็นสิ่งที่ ผิดฐานลักทรัพย์ครับ การฐานลักทรัพย์นี้ ก็ยังมีคน ยังเข้าใจผิดอยู่ นะครับนะ ผมจะยกตัวอย่าง เช่น นายกนะครับนะลืม โทรศัพท์มือถืออยู่ นะครับนะเช่นลืมไว้ในห้องน้ำ และมี นายขอนะครับนะมาพบเข้า นะครับนะ ก็นำทรัพย์นั้นไปนำโทรศัพท์นั้นไป นะครับ นายขอก็เข้าใจว่า เป็นของที่เก็บได้ แล้ว ถือโอกาสว่า ได้โทรศัพท์นั้นมา ก็ถือว่าเป็นโชคลาภ นะครับ เพราะว่าผมยก ตัวอย่างนี้ขึ้นมานั้นก็เพื่อที่จะให้ท่านได้รับทราบว่า โทรศัพท์มือถือที่นายกลืมไว้ในห้องน้ำนั้นถือว่า เป็นทรัพย์ นะของผู้ที่มีครอบครองและยัง ยึดถือหรือยัง ติดตามทรัพย์หาทรัพย์นั้นอยู่ถือว่ามีเจ้าของอยู่นะครับ แต่ นายขอนั้นเก็บได้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภ เมื่อนายก รู้ว่านายขอเอาโทรศัพท์เขาไปเขาก็ขอโทรศัพท์คืน แต่ นายขอไม่ยอมให้ นะครับ เช่น อยากได้ค่าไถ่หรืออยากได้ค่าที่จะ เก็บโทรศัพท์ได้ ก็ไม่ยอมคืนให้ อันนี้แหละครับคือการเข้าใจผิดคิดว่าได้โทรศัพท์ไปแล้วก็ถือว่าเป็นโชคลาภหรือเป็น ของได้มาฟรีๆแต่ทางกฎหมายแล้วมันไม่ใช่ครับนั่นก็ถือว่า ถ้าเกิดนายก นะครับนะมาทวงถามโทรศัพท์เอาคืนแต่นายขอไม่ยอมให้ นายขอนั้นย่อมมีความผิดฐานลักทรัพย์ครับ ถ้าท่านไม่ยอมคืนให้ ก็จะมีการ นะครับนะฟ้องร้องกันเกิดขึ้น ท่านก็หนีไม่พ้นนะครับในเรื่องของฐานลักทรัพย์ครับ นี่คือเป็น ตัวอย่างที่ยังมีคนอีกจำนวนมากคิดว่า เป็นการ ได้ทรัพย์มา แล้วก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่ได้มาฟรีๆ แต่ที่จริงแล้วทรัพย์นั้นเขายังมีเจ้าของอยู่ครับ ยังมีผู้ที่ติดตามเจ้าของยังติดตามเอาอยู่ นั่นถือว่า ผิดฐานลักทรัพย์ครับ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับนะก็อยากจะยกเป็นอุทาหรณ์ให้ท่านที่ยัง ไม่ทราบข้อกฎหมายในเรื่องของ ฐานลักทรัพย์ครับเช่น นายกนะครับนะขับรถไปตามถนน ซอยในหมู่บ้าน รถนั้นไปชน ไก่นะครับนะ เพื่อนบ้าน ตายกลางถนน นายกก็ คิดว่า เมื่อรถชนไก่ไก่ตาย ก็หยุดรถแล้วก็เก็บเอาไก่นั้นไป นะครับ เมื่อเจ้าของไก่รู้นะครับนะว่ารถนายกชนไก่ตายเขาก็ติดตามเพื่อจะเอาไก่นั้นคืน แต่นายกไม่ยอมให้ ถือว่า ถือว่าได้ไก่ ไปก็ถือว่า มี โชคลาภที่ได้ไก่ไปฟรีๆแต่ที่จริงแล้ว ถ้าท่านนะครับนายกไม่ยอมคืนไก่ให้นายขอ ท่านก็จะโดนในเรื่องของฐานลักทรัพย์ครับ เพราะว่าไก่นั้นยังมีเจ้าของยังมีผู้ที่ครอบครองและยึดถือเป็นเจ้าของอยู่ นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น ตัวอย่างที่ให้ท่านต้องพึงรู้เอาไว้ว่า ฐานลักทรัพย์นั้นเพราะว่าทรัพย์นั้นยังมีเจ้าของยังมีผู้ เขาเรียกว่าครอบครองยึดถือทรัพย์นั้นอยู่ นะครับ สิ่งต่างๆฐานลักทรัพย์นี้นะครับนะก็ยังมีปลีกย่อยไปอีกนะครับนะ หลายๆประเด็นนะครับนะ ท่านก็ พึงระลึกอยู่เสมอว่า ทรัพย์ใดก็แล้วแต่ที่เขามีเจ้าของและยึดถือและครอบครองอยู่นั่นถือว่าท่านนำเอาทรัพย์ นะเข้าไป ย่อมผิดฐานลักทรัพย์ครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ที่อยากจะ ให้ท่านได้รู้ข้อกฎหมาย นะครับนะ ง่ายๆแล้วก็ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องสับสนอะไรมากนะครับนะบางที ข้อกำหนดของกฎหมายนั้น นะครับนะถ้าเรา ไม่เข้าใจ นะครับเพราะภาษากฎหมายนั้นบางครั้ง เราก็งงเหมือนกันนะครับนะในเรื่องของ ข้อกฎหมายเราก็ถือว่าการลักทรัพย์นั้นถ้าเขามีเจ้าของยึดถืออยู่นะครับอย่าลิ นะครับนำทรัพย์สินของเขาติดไม้ติดมือหรือ เที่ยวเคลื่อนย้ายทรัพย์สินเข้าไปนั้นก็จะผิดฐานลักทรัพย์ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่อยากจะให้ความรู้กับ เพื่อนๆ YouTube หรือพี่น้องที่ยังไม่รู้ข้อกฎหมายผมก็นำมาเพื่อที่จะ ให้ท่านได้รู้ข้อกฎหมายเพื่อประดับความรู้เอาไว้บ้างนะครับนะ เพื่อเป็นความรู้ที่เราจะต้อง ป้องกันกับตัวเราที่จะไม่มี คดีความที่เกิดฟ้องร้อง นะครับในการเข้าใจผิดของเรานะครับนะที่เราเข้าใจว่า เป็นโชคลาภหรือ ได้ลาภมาอย่าง เขาเรียกว่า ล่องลอยมาแต่มันไม่ใช่ครับแล้วก็ยกตัวอย่างอีก อย่างหนึ่งนะครับนะเช่น มีนายกนะครับนะ ขี่ รถจักรยานยนต์แล้วก็เอาแบงค์พันใส่กระเป๋า แล้วก็แบงค์พันนั้นเกิดปลิวนะครับนะตามท้องถนน กว่าจะรู้ตัวนั้นก็ ไปไกลแล้วนะครับนะแล้วทีนี้มีคนมาพบ นะครับเช่นนายขอมาพบ ก็เก็บทรัพย์นั้นไปนะครับก็เกิดมีกล้องวงจรปิดเห็นนายขอเก็บไป นะครับนะ เจ้าของมาทวงถามคืนขอคืนก็ไม่ยอมให้นะครับคิดว่าเป็นราบลอยที่ได้มานะครับถ้าท่านไม่ยอมคืนนะครับธนบัตรที่ท่านเก็บไว้ท่านก็จะมีความผิด ฐานลักทรัพย์ครับ เพราะว่าเจ้าของยังติดตามเอาทรัพย์สินของเขาที่เขามีเขาเรียกว่าสิทธิครอบครองและยึดถือเขาอยู่ นะครับนี่ก็เป็น 2-3 ตัวอย่างที่ผมจะยกเป็นอุทาหรณ์นะครับนะเพื่อที่ท่านได้ นำมาประดับความรู้เพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการฟ้องร้องถูกฟ้องร้องในเรื่องของฐานลักทรัพย์ครับ ครับวันนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับนะกดกระดิ่งและ Subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะ ผมก็จะนำ ข้อกฎหมายที่น่ารู้และ ปรัชญาชีวิตนะครับ ในเรื่องประสบการณ์ของลุงบุญส่งและคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเพื่อที่จะให้ข้อคิดและ ให้ข้อ เขาเรียกว่า ประสบการณ์แนวทางที่ ลุงบุญส่งได้ประสบพบมาเพื่อเป็น ความรู้ เพื่อที่จะได้เก็บเอาไป คิดเก็บเอาไปพัฒนาตัวเองครับขอบคุณครับผมก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ